หลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุออกมายืนยันแล้วนะครับว่ามีคำสั่งห้ามหมอบีทูตสื่อวิญญาณใช้ชื่อวัดในการเปิดบัญชีรับบริจาคอย่างเด็ดขาด หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นคำตอบจากหลวงพ่ออลงกตก็คือว่าก่อนหน้านี้หมอบีมีการมาขออนุญาตในการ เปิดบัญชีเพื่อจะไปหาเงินบริจาคและนำมามอบให้วัดแต่หลังจากนั้นมีคนร้องเรียนหลวงพ่ออลงกตเข้ามาจึงมีคำสั่งห้ามหมอบีดำเนินการใดๆใช้ชื่อวัดใช้ชื่อมูลนิธิหรือแม้แต่เรื่องของหลวงพ่อไปทำการเปิดรับบริจาค ขณะเดียวกันอยากให้ติดตามเรื่องนี้นะครับเพราะเลขาเก่าของหมอบีออกมายืนยันกับทางทีมข่าวเรียบร้อยแล้วล่ะครับว่า เรื่องของบัญชีต่างๆหมอบีเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการเบิกและก่อนหน้านี้มีการเบิกเงินออกมาจริงๆถามว่าจำนวนเท่าไหร่คำตอบก็คือเป็นหลักล้านแต่ ยืนยันว่าการบริจาคครั้งนี้เงินนำไปมอบให้กับวัด ทั้งหมดนี้ จะเกิดอะไรหลังจากนี้ยังตอบไม่ได้นะครับแต่เราก็คงต้องให้ความเป็นธรรมหมอบีพร้อมกับคณะทีมงานของเขาทั้งหมดว่าข้อเท็จจริงเกิดอะไรและที่สำคัญวันนี้ หมอบีกำลังล้มป่วยอยู่ก็เกิดคำถามอีกว่าข้อเท็จจริงหมอบีป่วยจริงหรือไม่คำตอบจากคนใกล้ชิดหมอบีตอบมาแล้วนะครับบอกว่างานนี้หมอบีป่วยจริงไม่ได้แกล้งป่วยตามที่เกิดกระแสข่าวลือแต่อย่างใด